การนำเสนอผลการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนอุทัยซึ่งจะทำให้ทราบถึงคุณภาพชีวิตของประชาชนทั้งในเขตเมืองและเขตชนบทในระดับครัวเรือนหมู่บ้านตำบลอำเภอและจังหวัดโดยเป็นข้อมูลเครื่องชี้วัดให้ทุกภาคส่วนที่รับผิดชอบด้านต่างๆได้มีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนภายในจังหวัดและจะช่วยให้ครัวเรือนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาชนบททั้งภาครัฐและภาคเอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้เห็นความสำคัญของข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานและข้อมูลพื้นฐานในการนำไปใช้ประโยชน์ในการวางแผนแก้ไขปัญหาและพัฒนาชีวิตของคนอุทัยธานี กระทรวงมหาดไทยได้มอบหมายให้จังหวัดอุทัยธานีประสานการจัดเก็บข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานและข้อมูลพื้นฐานประจำปี 2559 และทำการวิเคราะห์ประมวลผลข้อมูลเผยแพร่ให้หน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาชนบทนำไปใช้ประโยชน์ในการวางแผนพัฒนาชนบทในทุกระดับตามคำสั่งจังหวัดอุทัยธานีเรื่องการแต่งตั้งคณะทำงานบริหารการจัดเก็บข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานและข้อมูลพื้นฐานระดับจังหวัดและระดับอำเภอปี 2559 จังหวัดอุทัยธานีได้ดำเนินการตามกระบวนการดังนี้เตรียมความพร้อมการจัดเก็บข้อมูลจัดทำคำสั่งการบริหารการจัดเก็บข้อมูลทุกระดับให้อำเภอจัดทำฐานข้อมูลคัดเลือกผู้จัดเก็บและผู้บันทึกข้อมูลที่มีศักยภาพจัดทำคำสั่งแต่งตั้งประชุมชี้แจงเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจการจัดเก็บข้อมูลให้แก่คณะทำงานบริหารการจัดเก็บข้อมูลระดับจังหวัดระดับอำเภอพัฒนาการอำเภอเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนอำเภอและเจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพร้อมทั้งฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการการใช้โปรแกรมบันทึกประมวลผลข้อมูลความจำเป็นพื้นฐาน ประชุมชี้แจงเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจการจัดเก็บข้อมูลแก่คณะทำงานระดับอำเภอระดับตำบลและอาสาสมัครการจัดเก็บข้อมูลทั้งเขตชนบทและเขตเมืองอาสาสมัครดำเนินการจัดเก็บข้อมูลในห้วงเดือนมกราคมถึงมีนาคม 2559 ทุกครัวเรือนที่มีผู้อาศัยอยู่จริงหัวหน้าทีมอาสาสมัครจัดเก็บข้อมูลตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลพร้อมนำส่งข้อมูลให้กับผู้บันทึกข้อมูลระดับตำบลผู้บันทึกข้อมูลระดับตำบลบันทึกและประมวลผลข้อมูลแล้วเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนร่วมกับผู้นำชุมชนประชาคมตรวจสอบความถูกต้องครบถ้วนของข้อมูลพร้อมรับรองคุณภาพข้อมูลพัฒนาการอำเภอนำเสนอผลการจัดเก็บให้กับคณะทำงานระดับอำเภอเพื่อรับรองคุณภาพของข้อมูลส่งให้จังหวัด ดำเนินการนิเทศติดตามการจัดเก็บและบันทึกประมวลผลข้อมูลในห้วงเวลาที่จัดเก็บและบันทึกประมวลผลโดยคณะทำงานนิเทศและตรวจสอบคุณภาพการจัดเก็บข้อมูลระดับจังหวัดและระดับอำเภอเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องครบถ้วนเป็นไปตามแผนปฏิบัติการพัฒนาการจังหวัดพร้อมด้วยหัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศการพัฒนาชุมชนนำเสนอผลการจัดเก็บข้อมูลต่อคณะทำงานระดับจังหวัดเพื่อรับรองคุณภาพของข้อมูลเพื่อส่งกรมการพัฒนาชุมชนจัดทำเอกสารรายงานการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนอู่ไทยเพื่อนำเสนอต่อสาธารณะระดับจังหวัดและประกาศผลการคัดเลือกผู้จัดเก็บและผู้บันทึกข้อมูลพร้อมทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่สนับสนุนการบริหารการจัดเก็บข้อมูลดีเด่นพร้อมมอบเกียรติบัตรจำนวน 24 รางวัลดังนี้ ประเภทผู้จัดเก็บข้อมูลจปฐดีเด่นลำดับที่ 1 นางอมราขมิ้นเขตการอำเภอสว่างอารมณ์อันดับที่ 2 นางสมจิตจินตกสิกรรมอำเภอห้วยคดอันดับที่ 3 นางประกอบน่วมเกิดอำเภอหนองขาหย่างและรางวัลชมเชย 5 รางวัล
ฉันชื่อนางอมรา ขมิ้นเขตการ เป็นผู้จัดเก็บข้อมูลจปฐของบ้านหนองเข้ตำบลไผ่เขียวอำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานีค่ะ ปัจจัยความสำเร็จในการจัดเก็บข้อมูลจปฐให้รวดเร็วและถูกต้อง ก่อนอื่นเข้าร่วมประชุมรับฟังคำชี้แจงการจัดเก็บจปฐระดับตำบลทำความเข้าใจและชี้แจงแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบตามคุ้มบ้าน เพื่อให้เกิดความสะดวกรวดเร็วและเป็นไปในทิศทางเดียวกันดำเนินการจัดเก็บตามที่กำหนด รวบรวมข้อมูลที่ได้ไปจัดเก็บมาตรวจสอบความถูกต้อง เพื่อนำส่งทางพัฒนากรประจำตำบลต่อไปค่ะ
ประเภทผู้บันทึกข้อมูลจปฐดีเด่นอันดับที่ 1 นางวาสนาเหล่ากสิการอำเภอสว่างอารมณ์อันดับที่ 2 นางจำลองสุทัศน์อำเภอห้วยคดอันดับที่ 3 นางสาวนฤมลจำปาพันธ์อำเภอหนองขายอย่างและรางวัลชมเชย 5 รางวัล ประเภทองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่สนับสนุนการบริหารการจัดเก็บดีเด่นอันดับที่ 1 เทศบาลตำบลพวงสองนางอำเภอสว่างอารมณ์อันดับที่ 2 องค์การบริหารส่วนตำบลสุขฤทัยอำเภอห้วยคดอันดับที่ 3 องค์การบริหารส่วนตำบลหนองไผ่อำเภอหนองขาหย่างและรางวัลชมเชย 5 รางวัล
กับผมนายสมเกียรติแสงอุทัยนายกเทศมนตรีตำบลพวงสองนาง ได้ให้การสนับสนุนสถานที่ เกี่ยวกับการจัดเก็บข้อมูลจปฐของ และได้ร่วม สรุปผลการจัดเก็บ ข้อมูลจปฐ ของตำบลพวงสองนางร่วมกับพัฒนาชุมชน และก็ได้ทราบ ข้อมูลเกี่ยวกับครัวเรือนต่างๆที่ผ่านเกณฑ์จปฐและไม่ผ่านเกณฑ์จปฐ ซึ่ง ครัวเรือนที่ไม่ผ่านเกณฑ์จปฐนั้นเทศบาลตำบลพวงสองนางก็จะได้นำมาเข้าแผนเพื่อพัฒนาและช่วยเหลือ ครอบครัวครัวเรือนที่ตกเกณฑ์จปฐต่อไป
ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 21 กันยายน 2536 ให้ทุกหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาชนบทนำข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานไปใช้ประโยชน์ในการวางแผนกำหนดนโยบายอนุมัติโครงการและติดตามประเมินผล จังหวัดอุทัยธานี โดยคณะทำงานบริหารการจัดเก็บข้อมูล ได้ประชุมพิจารณารับรองความถูกต้องของข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานและข้อมูลพื้นฐานปี 2559 เมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม 2559 พร้อมให้บริการข้อมูลและประชาสัมพันธ์เผยแพร่ผลการจัดเก็บข้อมูลความจำเป็นพื้นฐาน และข้อมูลพื้นฐานปี 2559 ผ่านทางรายการวิทยุเรื่องเล่าชาวพัฒนา ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 934 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทยจังหวัดอุทัยธานี และผ่านทางเว็บไซต์สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุทัยธานี ตลอดจนสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอทุกแห่ง ให้บริการข้อมูลแก่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและสนใจ เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในการวางแผนกำหนดนโยบายอนุมัติโครงการติดตามประเมินผล และพัฒนาชีวิตของคนอุทัยธานี